พาหุหะติ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
พุทธ มะอาอุนะโมพุทธายะ
เมื่อกี้มันตั้งไม่โดนตัวต่อ
วิระทะโย
เฮ้ย
เก่งอ่ะทำไมหนูเก่งขนาดนี้แล้วเนี่ย
วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย
เรื่องเรื่องตั้ง วัดไว้ว่าต้องใส่วิดีโอล่ะ
พุทธัสสะมานีมามะ
ก็อยากให้เห็นความเก่งของหนูไง
อยากเอาให้ยาลีดูเหรอ
พุทธัสสะสวาโหม
อืม
สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเลอเลอ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรัมมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปลายันติ
ใจเย็นๆค่อยๆทำสมาธิหน่อย
พรัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
อุ้ย
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ
อืม
พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย
โอ้
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม
โอ้ไม่ตั้งทุกที
สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเลอเลอ
เก่งมากอ่
สัม
เกือ
ะ
ปติฉามิ
บ ถ้ามันตั้งตรงกลางนั้นหนูจะบอกให้
นาสังสิโม พรัมมาจะมหาเทวาสพเพ
จะเก่งกว่านี้พระครับ
ยัค
ครับ
ขาปลายันติ
ตอนขึ้นป. .1 หนูจะตั้งใจเรียนและก็ช่วยแขวนผ้า
พรัมมาจะมหาเทวา
ช่วยทำความสะอาดบ้าน
อภิลาภาภวันตุเม
อืมดีมากลูก ช่วยตั้งแต่ตอนนี้เลยได้ปะล่ะ
มหาปุญโญ
โอเคพรุ่งนี้เนาะ
มหาลาโภ
โอเค
ภวันตุเม
วันหยุดหนูจะช่วยโอเคไหม
มิเตพาหุ
โอเค
ตอนเปิดร้านด้วย
หะติ
เปิดร้านทุกวันเนาะ
ธ
แล้วช่วยทำความสะอาดบ้านช่วย
มะอา
แ
แม่เนาะ
นะโมพุทธายะ
ล้วหนูจะสวัสดีครับทุกคนตอนที่เห็นคุณครูกับพ่อแม่
วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระ
โอเค อะไร
พระจะรักหนูมากไหม
ทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย
มากสิเป็นเด็กดีจะรักมากเลย
แล้วถ้าเด็กไม่ดีละอย่างต้นกล้าเนี่ย
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม
โอ้ถ้าเด็กไม่ดีรักน้อยต้นกล้าค่อยๆสอนน้องให้เป็นเด็กดีสิ
สัมปติฉามิ
ใช่ไหม เราต้องสอนน้องให้เป็นเด็กดีใช่ไหม
เพ่งเพ่งพาพาหาหาเลอเลอ สัมปจิตฉามิ
วัดไม่ถ่าย
เอามา
นาสัง
วิดีโอล่ะ
เอาใหม่สิ
สิโม พรัมมาจะมหาเท
เอาสิวัดถ่ายวิดีโอยัง
ใช่แล้ว
วาสพเพยัคขาปลายันติพรัมมาจะมหา
โอเค
ค่อยๆใจเย็น
มาดูหนูหลับตาหยิบขึ้นได้ด้วย โอ้โห ปลายา
วาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
ไม่ว่าจะตั้งตรงไหนก็ได้
อืม
วิระทะโยวิระโคนายัง
เก่งจังเลย
ให้มันตั้ง
วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย
ตรงกลางถึงจะเก่งมาก
อุ้ยเก่งจังเลย
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม
เฮ้ย อันเนี้ ยคือรางวัล2 ล้านอันเนี้ยคือรางวัล 1ล้าน
สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
โอเค
สัมปติฉามินาสังสิโม
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ คุณพ่อเก่งมากเลย พ่อยังทำไม่ได้เลย
หนูไปฝึกมาที่โรงเรียนไงล่ะ
มหาเทวาสเพยขาปลายันติ
รอ <laughs> เกือบ
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
เอามา
มันต้องใช้แรงแค่นี้ใช่ไหม
มหาปุญโญ มหาลาโภ
พ่อมันต้องใช้แรงแค่นี้
ภวันตุเม
ใช่
แค่นี้
พอเท่านั้นแหละ
มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
มากไป
วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทา
น่ะ โอ้โหแม่นเป๊ะ
มันต้องให้ตรงตัวต่อก่อน
สีวิระทาสาวิระอิทิโย
โอเค
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม
อืม
หนูดีใจจัง
สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พระมาจะมหาเทวาสเพยขา
พาดูคิ้วหนู
ปลายันติ
อืม
พระมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
เก่งจังเลย
ยังไม่ถึงตรงกลาง
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภา
เก่งมาก
พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
ตอนเช้าทุกวันหนูจะโยน
<laughs> เก่งมาก
วิระทะโยวิระโคนายัง
หนูเริ่มจะเก่งแล้ว
อืม
วิระหิงสาวิระทาสีวิระทา
แรงไป
2 ล้านคะแนน
สาวิระอิทิโย
อยู่ดีเลย
พุทธัสสะมานีมามะ
เก่งมาก
8 ล้านคะแนนแล้วไม่ใช่
พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ
18 ล้านคะแนนแล้ว
โอ้ยทำไมเก่งขนาดนี้เนี่ย
เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ
ฮะ ว้า
นาสังสิ
ว
ตรงกลางเลยอ่ะ
โม พระมาจะมหาเท
ได้ 3,000 ล้านคะแนน
วา สเพ
โอ้โหเยอะมากเลย
ยขาปลายันติ พระมาจะมหาเท
แรงไป
วาอภิลาภาภวันตุเม
ป้าทำไมพ่ออาร์ตไม่มายืน
มหาปุญโญมหาลาโภ
แล้ว ตอนที่มันไปหาพุงพ่อ
ภวันตุเม
อาร์ตก็ทำอย่างเงี้ย
มิเต
อย่างเงี้ยเลยนะ
อย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยหรือ
พุทธมะอะ อุนะโมพุทธายะ
เกือบ
แรงไป
วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระ
โยนจากทางนู้นมาดิ
อันนี้คือ 2 ล้านนี้คือ1 ล้าน
ทาสาวิระอิทิโย
อืม
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิ
เกือบ
แรงไป
เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม
เพราะอาร์ต
รัมมาจะมหาเทวาสเพยัค
มันต้องมีอะไรบางสักอย่าง
อืม
ขาปรายันติ
อะไรบังอะ
รัมมาจะมหาเทวาอภิลา
อยากบังไม่ให้มันล้มอ่ะ
ไม่ต้องบังหรอกหนูโยนเก่งออกอีกทิ้ง
ภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ
น่ะเก่งออก
พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
หลับตาโยนที่หลับตาโยน
วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทา
ใช้ความรู้สึก
มันจะรู้สึกได้
สาวิระ
ใจเย็นๆ
สัก
อิทิโย
ใจเย็นๆใจเย็น
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
ๆนั่นน่ะ เก่งมาก
สัมปจิตฉามิ
ต่อไปต้องหันหลัง
นาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ
<laughs> มันจะเก่งเกินไปและอาหารหลังได้เนี่ย
รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
<laughs>
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
มันจะโยนมือเดียว
มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
อุ้ย
วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี
เปลี่ยนแล้ว
เป็นไร
วิระทาสาวิระอิทิโย
ต้องใช้อะไรไว้ตรงกลาง
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม
ไม่ต้องเอาอะไรเอาไว้ โยนธรรมดาเลย
สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม รัมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ รัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
ที่โรงเรียนหนูก็ฝึกอ่ะ หนูฝึกคนที่หนึ่งเลยนะ
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
แต่เพื่อนๆน่ะ ฝึกคนที่สองคนที่สามอ่ะ
มิเตพาหุหะติ
จะบอกนะ หนูว่าโยนตั้งทุกทีเลย
พุทธมะอะอุนะโมพุ
จริงป่ะแล้วเพื่อนน่ะ
เพื่อนก็โยนตั้งทุกที
ทธายะ วิระทะโยวิระ
เก่งเท่ากันเลยเหรอ
แต่ว่าเพื่อนมี
โคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย
70 แต่ว่าเพื่อนมี 35 คน
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม
35 คน เยอะจังมีเพื่อนเยอะจังรักกันทุกคนไหม
สัมปติฉามิ
แต่ว่าโยนพร้อมหนูเลยเหอะ
เพ่งเพ่งพาพาหาหาเลเล
แล้วก็ตั้งพร้อมกัน
ต่างพร้อมกันด้วย
สัมปจิตฉามิ
ขวดน้ำก็เท่ากัน
นาสังสิโม
ขวดน้ำก็เท่ากัน
พระมาจะมหาเทวาสเพ
จริง โยนตั้งพร้อมกันเลยเหอะ
ยัคขาปลายันติ
ที่หน้าโรงเรียนหนูอ่ะ
พระมาจะมหาเทวา
อุ้ย
อภิลาภา
โอ้โห
ตรงกลาง
ภวันตุเม
เก่งมากเลย
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
เก่งมากเลยโอ้ double shot
มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
แรงไป
วิระทะ
แรงไป
ไม่แรงหรอกหนูใช้ความเบา
โยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย
เบาไป
เกือบไปตั้งแบบฝาเนี่ย
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวา
ถ้าตั้งแบบฝาได้ มาก
เก่งจัดแล้วตั้งแบบฝา
โหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเลเล
ถ้าหนูขึ้นปริญญาตรีหนูต้อง อ่านตัวอะไรไปแล้ว
สัมปจิตฉามิ
อ่านได้ทุกตัวแล้วอ่านได้ตั้งแต่ป.1
นาสังสิโม
แล้ว
พระมาจะมหาเทวาสเพ
เร็วอย่าอมอย่าอมอย่าอม
ยัคขาปลายันติ พระมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
เราต้องบอกด้วยว่าแรงไปหรือว่าเบาไป
เบาไป
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
แรงไป
มิเตพาหุหะติ
เอ้ย เกือบแล้ว
ใช้แรงพอดีหนูอ่ะ
พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
อืม
วิระทะโย
เบาไปนิดนึง
หนูคิดก่อนว่าจะใช้แรงเท่าไหร่
วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย
จี
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม
เก่งมา กอ่ะเอาแรงเท่าเดิมนะ
สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเลเล
อืมไม่ใช่ที
สัมปจิตฉามิ
พ่อ
นาสังสิโม พระมาจะมหาเทวาสเพ
เก่งมากเลย
ยัคขาปลายันติ
หลับตา
หนูต้องทำมือ
พระมาจะมหาเทวา
คำนวณแรงกันเนาะ
อภิลาภาภวันตุเม มหา
เฮ้ย
เฮ้ยเก่งมากเลยทำมือใหม่ดิ
ปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม
คำนวณแรงใหม่สิ
มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็น
วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย
เกือบแล้ว แรงไปนิดนึงเบาหน่อย เก่งมากอะคอมเส้นได้ด้วยอะ
คอมเส้นอะไร
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะส
นะ อยู่บนพรมสองอันเลยอะใช่ไหม
ใช่
วาโหม
มันต้องเอาไปเช็ดกัน
สัมปติฉามิ
แค่นี้หนูก็เก่งแล้ว
เพ่งเพ่งพาพาหา
ฮู้
เก่งจังเลยอะ
หาเลเล
หนู
สัมปจิตฉามิ
ไม่ต้องทำมือเลยนะ
อืม
นาสังสิโม
โอ้โหเก่งมาก
พระมาจะมหาเทวา สพเพยักขาปลายันติ
วาย
พรัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
ป้าจะให้หนูโยน ป้าจะให้หนูโยนกี่นาทีเนี่ย
โยน 10 นาท
มหาปุญโญี มหาลาโภภวันตุเม
แรงไป
พุทเทพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทโย
แรงไป เบาไป
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพา
เนี่ยพอคำนวณแรงปุ๊บได้เลย เก่งมาก
ป้า หนูจะโยนแบบนี้ 1 นาที
สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม
เออ เอาดิเอาดิเอาดิ
พรัมมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปลายันติ
ยินได้ไหม <laughs>
พรัม